สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 21 ธันวาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 52 53 56 58 59 80 81 82 83 85 86 89 582 598 983 568 869 จับคู่ก็ 5885 5995 5665 6886 นะ ต่อไปสามัคคีวี 4 กับ 7 5 กับ 8 40 41 42 43 45 47 48 80 81 82 84 85 87 89 947 642 684 478 571 หรือจะ458 ก็ได้เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันนะนี่ 5 กับ 8 มาเหมือนกันต่างกัน 4 กับ 7 6 กับ 9 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ